เฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ขึ้นมาขึ้นมาโอ้โหใส่แล้วเลย
อุ้ย
โอ
หูนะนะ
้ยพี่ดูหางเป็นลุงเลยอะ
เป็นอะไรลุง
หางเป็นสีลุงอะ
นี่นะโอ๊ย
หมุนติ้วๆหมุนติ้วๆไปเลย
ว่าทำไมปลาหมุนติ้วๆอ่ะ
อันนี้ไซส์
อุ้ยติด
ยา ติดอะไรเยอะๆติดเลยติดอะไรเยอะๆ
ติด ใครจะไปเชื่อเนี่ยว่าเป็นปลาโคงดูดิปลา
อย่างกับปลาบ่อครับ
มันเท่าหน้าหนูเลยเห็นไหม
โอ้ตัวใหญ่มาก
สวัสดีค่ะตอนนี้กับช่องเฉียบทีวี ก็วันนี้อยู่กันที่ คลองแขกนะคะอยู่อำเภอวังน้อย จังหวัดอยุธยาค่ะหลังจากที่ไปคลิปแพ
เขื่อน
เขื่อนเขาแหลมมาแล้วก็เป็นคลองบ้างนี่ค่ะก็จะลงเป็น4คัน1 2 3 4อยู่ตรงนู้น วันนี้มาถึงตอนประมาณ9 โมงค่ะกว่าจะลงคันเสร็จก็10 โมง
เกือบ10 โมงแล้ว
<laughs> สายแล้ว
เดี๋ยวมาดูกัน
มาดูกันเชียบ เย่เดี๋ยวเราจะมาผสมเหยื่อกันค่ะ มีอุปกรณ์ของเรานะคะ แล้วก็ถังผสมเหยื่อ นี่ก็จะมีเหยื่อ ใช้เป็นอันนี้เลย เหยื่ออันนี้ผสมลงในถังนี้ เทไปเลยจ้า วันนี้กล่าวว่าจะตกไม่นานมากค่ะ น่าจะครึ่งวัน ก็จะใส่ลำ นี่นะคะ นี่เห็นแล้ว ก็คลุกเลยค่ะ นี่ ได้แล้วนี่นะคะนะ น้องเฟิร์นจะลงคันแรกตอน 9:50 ค่ะ คันเล็กหวานๆคอยดูดึงพุ่ง ไม่อยากจะโม้
เอาดิเอาเลยอยู่แล้ว
ตัวแรกครับ
อยู่ไหม
อุ้ยตัวนี้ก็กิน คันนี้ก็กิน
ไหน ไม่มันไปพันเลย
ไม่พัน
คันไหน มาแล้วปานิน
อุ้ยปลาอะไร
ขึ้นมาขึ้นมา
ปลาอะไร
เอ้าหลุด
เอ้าหลุดต่อหน้าเลยเหรอ
เอ้าเมื่อกี้ตัวมาแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
เนี่ยเธอมันหลุดตรงนี้ หลุดต่อหน้าเลย ไม่เป็นไร
เมื่อกี้ทำหลุดไปนิดหน่อยค่ะนะ
<laughs>
เกิดการผิดคิว
ตรงนี้เลย
ไปหน่อยเมื่อกี้ นักแสดงกำลังจะโชว์ตัวละ ก็นักแสดงบอกมีถ่ายต่อก็เลยลงน้ำไปละ โอเค
ไอ้เขียดยังไม่ตายด้วยนะ
นะไม่รู้มีใครมาปักเขียด
เอาไปถ่าย
ปักเบ็ด ด้วย เนี่ยมีเขียด ใครมาทำน้อง แถวนี้นะคะปลานิลเยอะมากอย่าไปบอกใครนะคะนะเดี๋ยวหมายจะแตกเหรอ ไวมากนะคะเพิ่งลงไม่ถึง5 นาทีเลย ปลากินแล้วอ่ะ
ถึงอยู่ ไม่ถึง20 นาที
5 นาทีเมื่อกี้ลงแป๊บเดียว กำลังจะนั่งกินข้าวอ๋อปลากินแล้ว กระดิ่งหาย อยู่ปะ
ไม่อยู่ ไม่อยู่ กระดิ่งไปไหนอะ
กระดิ่งไปไหนอะ
กระดิ่ง
วัดจนกระดิ่งหลุด ทำไมถึงไม่ได้ปลา
เออไม่ได้อีกแล้วอะ
นี่ ว้าวปลาแล้ว
ตะเพียน
ว้าว
เอาเจ้า ตัวแรกของเรา หลังจากที่หลุดไปประมาณ4-5 ตัว
เอ้า
ดู มาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วครับ ลอยมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
สู้นะตัวนี้ตัวใหญ่อยู่
สู้ใหญ่
สวยอยู่สวยอยู่ ขึ้นมาอุ้ยเป็นไซส์สวย เอาขึ้นมาแล้วขึ้นแล้ว อู้ไซส์สวยเลย
อุ้ยนานะครับพ่อ ท่านผู้ชม
โอ้
นี่มันไอ้นินนี่มันไอ้โคตรไอ้นินนี่หว่า
สวยเลย
นี่คลองแขกนะคะนะ
โอ้โห
ค่ะตอนนี้ก็เวลา 11:30 นแล้วนะคะก็หลุดไปประมาณ5ตัวที่เหลือก็ได้มา2ตัว ไวอยู่เนาะ ที่นี่เป็นหมายธรรมชาตินะคะนะไม่มีการเก็บค่าคงค่าคันเลยทั้งสิ้น
อยู่
อยู่
โอ้ยดึงดึกดึกดึกเลยนี่อยู่ไหม
อยู่ นี่นะปลากินอีกแล้วครับ
เออมาแล้ว
ว่ายนะโอ๊ย
หมุนติ้วหมุนติ้วไปเลย
ว่าทำไมปลาหมุนติ้วๆอ่ะ
ตะเพียน ตะเพียน
ตะเพียนนะครับผม วันนี้ ปลากินเยอะมาก
เออ
เยอะที่สุดแล้ว
ตะหลุดไป5นะ
หลุดไป5ปลากินไป3แล้วค่ะนะ
แจ๋ว
ไม่แน่ชัดเลยอะ เบาๆนะ เอ้ยแต่ก็มีตัวหนักๆอยู่อะ นะโอ้โห
มาแล้วหมุนอีกแล้วตะเพียน ทำไมตะเพียนชอบหมุน
มาเป็นลูกข่างเลย
หมุนติ้ว
หมุนติ้วเป็นลูกข่างเลยค่ะนี่ตะเพียนไซส์น้อยไซส์น้อยๆอ้าว
เออ ก็กินเรื่อยๆเนาะ
เฮ้ยนี่ตะเพียนเกี่ยวแก้มอ่ะ
เออเมื่อกี้ก็เกี่ยวแก้ม แต่พวกนี้มันไม่ค่อยใช้ปาก
มันกินทางแก้ม
เออเอาแก้มเกี่ยว
แก้มกิน
โอเค
หมาอีกแล้วค่ะนันนะถ้าเกิดใครอยากได้พิกัดนี้เดี๋ยวแปะให้ใต้ลิงก์ค่ะ
เออ
ไม่ห่วงด้วย
เขาหมายฟรี
ใช่ ไป
เดี๋ยว
แต้มที่4นะคะถ้าเกิดน้าคนไหนมาก็แนะนำให้จอดรถหลบๆหน่อยค่ะ ก็รถก็จะมีวิ่งแบบอย่างเงี้ย
ก็จะมีแบบเนี้ย
ก็จะมีอย่างเงี้ยทั้งถนน
แต่ว่ามันไม่ได้เยอะเหมือนฝั่งนู้นเนาะ
นี่หนูก็วางคันทั้งหมด5คันค่ะนะ ก็ได้ปลาตะเพียนทั้งหมด4ตัวแล้ว บรรยากาศที่นี่ก็ ชิลๆค่ะ
กินแล้วมันหลับ
นี่ปลานี้มันนอนกินนะ
ไอ้ชี้เกี่ยวตัว
เอ้ยเกี่ยวคีบ
เกี่ยวคีบว่ะ
ปลานอนกิน อุ้ยหัวแตก
กินแล้วไม่ขยับเลยอะ
ปลาหัวแตกนี่นะปลาหัวแตกเห็นไหม
มาครับ แหมกินที่เผลอไม่ทันได้ถ่ายอีกแล้ว
ปลานิล
อันนี้ไซส์
อุ้ยติด
ยา ติดแล้วเยอะๆติดแล้วติดแล้วเยอะ
ปลานิลอีกนะคะ น้องเฟิร์นหมานอีกแล้ว น่าจะขิงก็ขิงมาแล้ว
ก็หลุดไป5ตัว
ค่ะไข่ใบมะกรูด
นั่นแน่ เอาทำอะไรต้มยำ
ก็ขิงข่าไข่ใบมะกรูดไง
อ๋อ
ใส่ทอดกรอบอ่ะ เงา ลมตีหน้า
เงา
6ตัว ไปกันต่อ
มาเอาเลย
เอายัง
เอาดิ ม้วนเอ็นให้ตึงอ่ะ จู อยู่
อุ้ยหนัก
หนักเหรอ
หนัก
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ มาอีกแล้ว โอ้ช็อกเกอร์
อุ้ย อุ้ยไม่ใช่ช็อกเกอร์
ช็อกเกอร์ ช็อกเกอร์ลูกช็อกเกอร์ ลูกช็อกเกอร์
มันเกี่ยวหางเนี่ย
ลูกช็อกเกอร์
ไอ้บ้า ไปที่ไหนไม่เจอปลาช็อกเกอร์บ้างบอกหน่อยค่ะนะ ได้ไม่พักเลย
ถือว่ามาถึงอ่ะ โหดูเกี่ยวหางมาด้วย
มาบอ
อันนี้เราไป
คือแบบกำลังปลากำลังว่ายอยู่ใช่ไหม แล้วเบ็ดมาเกี่ยวกึกไม่ให้ไปไม่ให้ไปเนี่ย
อ้าวคุณพิมพ์ชนวยซื้ออะไรมาเนี่ย
เมื่อกี้ มีน้ำมาขายเฉาก๊วยค่ะ
ขอมุกคำคมเกี่ยวกับเฉาก๊วย
ถึงปลาจะกินแต่คนก็ขอกินเฉาก๊วยก่อน <laughs>
เอางี้เลยเหรอ ง่ายๆอย่างนี้เลย
เอาคมแบบไหนอะ
เอาคมๆเลย
มีด
แน่ แบบเฉาก๊วยที่ว่าดำอะไรเงี้ย
<laughs> เฉาก๊วยที่ว่าดำก็ยังไม่สู้ปลานิล ที่มีตัว ตัดเลย
กินโชว์กินโชว์
เฉาก๊วยเย็นๆ
อากาศร้อนๆนะ
คือแบบ
ดีแท้นักแล
สายตกปลา ห้ามขาดของหวานเย็นนะคะเดี๋ยวเป็นฮิตโตค่ะ ถึงจะร้อนก็ไม่หวั่น เพราะเรามีเฉาก๊วย
ไปลุยต่อ
ปอกปอก
อยู่ไหม
ไม่แน่ใจ อยู่อ่ะ
ตัวอะไรเอ่ย
ปลานิลจ้า
มาละนี่โอ้โห2 นิ้วอ่ะ
ปลานิลจิ๋ว
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวปล่อยนะ
อ่ะ
ปล่อยลงกระเพาะ
ปล่อยในแม่น้ำ
อ๋อไปในแม่น้ำ
กินอะไรฮะ
ร้อนนะ เนี่ยคำคมเฉาก๊วย เฉาก๊วยที่ว่าดำ ยังไม่ใจดำเท่าคนอย่างเธอ
หวานเจี๊ยบ
เชียบ
อ๋อนึกจะหวานเจี๊ยบ <laughs> อ๋อนึกว่าเราจะพูดว่าหวานเจี๊ยบบรรยากาศค่ำคืนนี้ เอ้ย บรรยากาศแห่งแสงตะวันนี้ แสงพระอาทิตย์นี้ ร้อนมากเลยค่ะนานะ นี่เราเดี๋ยวนี้เรามีแบบอุปกรณ์ มีร่ม
ก็ตั้งแต่ ที่ไปตีกระพงไง อยู่ไหม
อยู่ครับผม เป็นอะไรไป เป็ด
เป็นอะไรไป
ปลานิล
เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากปลานิล โอ้โห
โอ้โหเบบี
เขารักไซนี้กัน
เบบี
เบบีนิน โอ้โหนี่แบบ2 นิ้ว 2 นิ้วนางอ่ะ2 นิ้ว
เบบี
เบบี
<laughs> เป็นปลานิลไซส์ baby นะคะไซส์ S
นับหนึ่ง ไซส์ไหนเราก็นับหนึ่ง อยู่วะ
อยู่
โอ้ดึงอย่างแรงอ่ะครับ วิ่งเลยน้องเฟิร์นวิ่งมาเลย นู่นนู่นมานู่นแล้วอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไซส์สวย ไอ้ตัวนี้ไซส์สวย
อุ้ย
ใหญ่
ตัวใหญ่สุดๆ
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ขึ้นมาขึ้นมาโอ้โหไซส์เท่าเดิมเลย
อุ้ย
โอ
หูนะนะ
้ ยเฮ้ยดูหางเป็นลุ้งเลยอ่ะ
เป็นอะไรลุ
หางเป็นสีลุ้งอ่ะ
งกินน้ำ
เออ
เฮ้ยนะนะ
โหสุดยอดอ่ะ
นี่น้องเฟิร์นจะ เป็นเทพแห่งปลานิลไม่ได้นะเนี่ย
โอ้ดึงแบบคันพุ่งนะเมื่อกี้นะ
คันพุ่งเลย
โอ้วิ่งมาวัดไม่ทันอ่ะเมื่อกี้นะอดถ่าย
วิ่งใส่เกียร์5 4 คูณ 100อ่ะ
เออ โอเค
ไม่รู้ ปลากินครับผม
อยู่ครับอยู่ครับ โอ้โหอยู่
เฮ้ยปลาอะไรเนาะโอ้โหเอตติ้ง
โอ้ย ดูดิพาลากไปนู่นแล้ว
ไม่ธรรมดาโอ้โหปลาอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาตัวนี้ไม่ธรรมดา
ปลาตั้งโขหรือเปล่าอ๋อจริงเหรอไม่ธรรมดา
โอ้ปลานิลใช้ได้เลย
ปลานิลไซโบครับผมโอ้โหตัวใหญ่
โอ้ยตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
เท่าเดิมเลย
เฮ้ยเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาให้ได้
โอ้โห
โอ้ย
ที่ไซส์เท่าเดิมเลย
ไซส์ใหญ่มากเนี่ยนะ
อันนี้ฝีมือฉันอันนี้ฝีมือฉัน
เป็นไงหนูเป็นคนตีคันนี้แล้วดูไซส์ปลาดิโห ใครจะไปเชื่อเนี่ยว่าเป็นปลาโคงดูดิปลา
อย่างกับปลาบ่อครับ
นี่เท่าหน้าหนูเลยเห็นไหม
โอ้ตัวใหญ่มาก
นี่นะคะเป็นตะขอเบ็ดฟูดูฮุกค่ะนี่
นี่เบอร์5
เบอร์เล็กๆปลาก็กินนะ
ก็ต้องใช้เบอร์เล็กนี่แหละต่อไป
อ๋อโอเค
โอเคโอเค
โอเคเก็บปลาได้จ้า ค่ะตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะคะก็เวลา บ่ายสอง จะครึ่งแล้วค่ะก็ใช้เวลาตกตั้งแต่9 โมงถึงบ่ายสองก็ได้ปลามา ค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะหลุดไปเมื่อเช้ามัน5 ตัวได้ปะ
วัดไม่อยู่นะ
ปลาไม่อยู่ตั้ง5 ตัวแล้วก็ ที่นี่ปลากินไวมากค่ะมีทั้งปลานิ่นปลาตะเพียน
ชักเกอร์
ปลาชักเกอร์
ประมาณนี้
ประมาณนี้ที่ได้มาจริงๆ ก็ไซส์ปลานิลก็แบบตัวเท่าแขนเลยอะ
ใหญ่
แต่ก่อนตอนนั้นที่ทำคลิปวังน้อยจะดึงแปะ ตอนนั้นยังเป็นลูกของมันอยู่มั้งประมาณแบบ
อืม
3 นิ้วเอง
อืม
ตอนนี้มันโตแล้วนะคะนะ ประมาณนี้เลย
ใช่
ถ้าใครอยากจะมาตกก็สังเกต อ่ะต้นมะพร้าวสองต้นนี้
ข้างตึกสีเหลืองนู่น
จำ
จำไว้แล้วก็เดี๋ยวจะปักหมุดไว้
เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ตรงท้ายคลิปค่ะ
ข้างล่าง
ก็ขอขอบคุณพี่ใหญ่ใจดีนะคะที่ส่งตะเบ็ดมาให้ใช้ค่ะนั่นก็คือฟูดูฮุกนี่ จะใช้ตกปลา ทั้งเบอร์5แล้วก็เบอร์6นะคะ ไซส์ก็ไม่ต่างกันมากค่ะเบอร์5จะเป็นแบบเล็กกว่าหน่อยนึงแล้วก็เป็นตูดแบนค่ะ
สุดแบน อืม
นี่ ส่วนเบอร์6ก็จะเป็นตูดกลมค่ะแล้วก็ขนาดไซส์ก็จะใหญ่หน่อย นี่ สามารถใช้ตกได้เลยค่ะที่คลองนี้ใช้เป็นยี่ห้อนี้ฟูดูฮุกค่ะ
อืม
เดี๋ยวพานามาดูผลงานปลารวมค่ะว่าวันนี้น้องเฟิร์นโคตรหมานแค่ไหน แล้วก็รถเยอะนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เยอะมากค่ะมันเป็นทางที่แบบรถไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็ตกได้แต่ถ้าเกิดน้ามีรถแนะนำให้จอดตรงแถวๆริมข้างทางหน่อยๆค่ะ นี่ผลงานปลารวม ทาดา
โอ้โห้
โอ
ไซส์แบบ
เนี่ย
เจียมๆอ่ะ
นี่นะคะ
ใช้เวลาตกกี่ชั่วโมงเอง 9
ใช้เวลาตก
9 10 11 12 13ประมาณ 4-5 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงครึ่งอ่ะ ตัวใหญ่3ตัวไซส์สวยๆอ่ะ แล้วก็ไซส์แบบพอดีก็ตัวหนึ่ง ถ้าที่เหลือก็จะตัวเล็กปลานิลตะเพียน มีชักเกอร์ตัวหนึ่ง
นี่ผลงานที่น้องเฟิร์นวัด ใหญ่มากปลานิลนี่นะคะ
อ่ะ
ตัวเล็กหนูจะปล่อย
ตัวเล็กสองตัวเราจะปล่อยนะครับ
ปล่อยได้เลยปะ
ปล่อยไปเลย ไปแล้วหนึ่งตัว
เพราะว่าตัวเล็กเกินให้น้องไปเติบโตเพื่อที่เราจะเอาตัวใหญ่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นี่
ไป ว้าว
เอ๊ตัวเล็กสองตัวเราจะปล่อยไป
ตัวเล็กสองตัวเฟิร์นจะปล่อยไปนะคะ แล้วก็ ตัวพวกนี้เราจะเอากลับ
แล้วก็ช็อกเกอร์เนี่ยเดี๋ยวเราผ่านชีวิตมัน เนาะ มันเป็น alien species อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยบนบก
มันทำลายระบบนิเวศนะช็อกเกอร์
ใช่ช็อกเกอร์เนี่ยตัวนี้ครับ ปล่อยบนบกดีกว่า
โอเค
โอเคประมาณนี้เนาะ
โอเคค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่อง CHEAB TV ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ